ตาคุณงามความดี คุณงามความดีคือทานศีลภาวนา สามข้อนั้นมีประจำใจเสมอ เมื่อตายไปกัน อยากเกิดเป็นมนุษย์ที่ดีก็จะได้เกิด เกิดเป็นเทวดาก็จะได้เกิด เกิดเป็นพรหมก็จะได้เกิด ขี้ข้านเกิดก็จะเกิดในโลกพระนิพพาน ในที่สุด จะเห็นตัวอนิจจังทุกขังอนัตตา ประจำใจอยู่เสมอก็จะเกิดโลกพระนิพพาน บ่เวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไปพะนะ พระอริยเจ้าทั้งหลายนิยม สู่โลกพระนิพพานคือโลกุตระ แปลว่าอันพ้นโลกพะนะ พระนิพพานนี่ดับก็ได้ พ้นโลกก็ได้ ที่พระอริยเจ้าทั้งหลายเพิ่นยินดีไปสู่โลกพระนิพพาน จึงบ่ได้เกิดอีก บ่ได้เวียนว่ายตายเกิด บ่ได้ เกิดเป็นชาติชราพยาธิมรณะอีก มีแต่บรมสุขปรโลกพระนิพพาน นิพพานังปรมังสุขัง มีแต่ความสุขปรโลกพระนิพพาน ก็ก็มีเท่านี้ล่ะ ขอให้ยึดอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่ตลอดเวลา จึงจะไปสู่โลกพระนิพพานได้
เจ้าหน้าที่เราครับเตรียม